สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวบึงกาฬมีเรื่องสิมาเว้า อันนี้บ่แม่นเรื่องลี้ลับบ่แม่นคำตอบคำถามอิหยังดอก สาวบึงกาฬไปเห็นคอมเมนต์มา เพจอวตารเพจหนึ่ง ผู้ใดก็สิรู้ดีเพจที่เพิ่นบ่มักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นล่ะ เพิ่นเอาอันคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปลง เพิ่นแชร์ไปคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดท่านอนแปรงฟันอยู่หน้าห้องน้ำ เออ แล้วบัดนี้ เพิ่นเอาไปลงแล้วเพิ่นว่าสาธุ เพิ่นแช่งนั่นล่ะ ขอให้เป็นอีหลีเด้อประมาณนี้ เออ ประมาณว่าอยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตุยอีหลีประมาณนี้ล่ะจ้ะ แล้วสาวบึงกาฬก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ สาวบึงกาฬเข้าไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆนานาบางคนก็อยากให้เป็นอีหลี บางคนก็ว่าอยากให้ถึงวันนั้นอีหลี มีอยู่คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งสาวบึงกาฬไป เอ๊ะ แบบว่าอ่านแล้ว เอ๊ะ มันนั่น มันขัดใจอะนะ ทุกคอมเมนต์ก็ขัดใจเบิดนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกคอมเมนต์นั่นเขาแช่งผู้ใหญ่บ้านเบิด เขาอยากให้ผู้ใหญ่บ้านตุยไวๆ แต่ว่าคันเจ้าฮักศิลปินของเจ้า คนที่เจ้าฮักเนาะ เจ้าก็คิดมาเด้อว่าคิดอีกมุมหนึ่งว่าหมู่เจ้าแช่งให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตุยนี่ หมู่เจ้าคิดบ่ว่าลูกเต้าเขาสิอยากให้เป็นคือหมู่เจ้าคิดบ่ หมู่เจ้า สาวบึงกาฬนี่รู้ว่าหมู่เจ้านี่ต้องฮักลูกเพิ่นแท้ๆ อืม ฮักแม่เขาก็ต้องฮักลูกเขาแม่นบ่ แล้วหมู่เจ้าก็มองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าพ่อเขาตุยไปอีหลีลูกเขาสิรู้สึกเสียใจส่ำใด เออ พากันมาแช่งแช่งแช่งนี่ แช่งให้เพิ่นตุยนี่ มันเกลียดมันโกรธมันซังกันขนาดถึงอยากให้กันตุยได้บ่ คนบ่เคยรู้จักกันนี่พี่น้องอีหลีเดะ แม่นบ่ ผู้ใดว่าคือสาวบึงกาฬบ่ มันถึงขนาดอยากให้กันตุยปานนั้นติ ซังกันขนาดนั้นติ คนบ่เคยรู้จักกันบ่เคยเห็นหน้ากันรู้จักกันแค่ในโซเชียลนี่นะ เออ อีหลีเดะ ตามจิตใจสาวบึงกาฬนี่ โอ้ย ทุกชีวิตมีคุณค่า บ่ว่าสิคนดีคนบ่ดี คนทุกข์คนจนคนยากคนรวย ชีวิตหนึ่งนี่มีคุณค่าเบิดแม้ตั้งแต่ชีวิตมดชีวิตหมาชีวิตแมว เออ ต่างคนก็ต่างรักชีวิตเจ้าของเนาะ อย่าสิไปหาแช่งอย่าไปหาสาปหาเวรให้เขาตงเขาตุยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เว้าตามความเป็นจริงเดะนี่ แม่นบ่ซั้นน่ะ อันนี้ตามความคิดสาวบึงกาฬ อย่าไปหาแช่งให้คนอื่นตุยเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น มันบ่ดี รักใครชอบใครก็ ย้องยอคนนั้น อย่าไปแช่งคนมันบ่ อย่าไปหาแช่งคนอื่น มันสิเข้าเจ้าของพี่น้อง การสาปแช่งมันไม่ดี อ้าว สาวบึงกาฬจะเว้าถึงคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งที่สาวบึงกาฬไปเห็นมา มันสะดุดกึ๊บไปอ่านเห็น เออ มันสาวบึงกาฬไปอ่านเห็นก็เลยสะดุดบัดหนึ่ง เพิ่นคอมเมนต์มาว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นบอกว่า ช่วงนี้โพสต์บ่อยหน่อย ประมาณว่า โพสต์ดูแน่ เรียกกระแสดูแน่ เอายอดวิว พอได้ค่าป่นพะนะว่า โอ้ สาวบึงกาฬอยากหัวแฮงคอมเมนต์นี่แหม ไปเว้าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะโพสต์ดูช่วงนี้เรียกกระแสลงดูแน่โพสต์ดูแน่ เพราะว่าพอได้ค่าป่นพะนะว่า สิบอกให้เด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เลาซื้อทองมากัดกินเล่นเป็นอาหารว่างก็ได้เด้อสาวเอ้ย ยายเอ้ยเจ้าก็เม้นบ่เบิ่งตาม้าตาเรือบ่เบิ่งหีเต่าหีแลนแหน่เนาะ เออ เจ้าบ่เห็นติชีวิตเพิ่นนั่นน่ะ มีเงินมีทองส่ำใดเจ้าค่อยไปหากล้าเม้นว่าเพิ่นโพสต์เอาพอได้ค่าป่น โพสต์โพสต์หนึ่งเพิ่นหั้นน่ะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ซื้อได้ฮอดรถเป็นคันพู้นล่ะ โพสต์เดียวของเพิ่นน่ะ คลิปเดียวของเพิ่นน่ะ แต่ว่ารถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ รถเก๋ง รถหยังก็บ่รู้เดะ แต่ว่ามันกลายป่นนั่นแหม จั่งใดค่อยกล้ามาเม้นจั่งซั้น เจ้าของน่ะมีส่ำใดซั้นเดะ เออ โพสต์ดูแหน่พอได้ค่าป่นน่ะแหม โอ๊ย สาวบึงกาฬไปเห็นแล้วสาวบึงกาฬละคิดอยากหัวน่ะแหม โอ้ย เจ้าบ่เคยได้ยินเพิ่นเว้าจักเทื่อติ บอสโนดเพิ่นก็ยังออกมาเว้าอยู่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะสามารถซื้อลัมโบกินีได้เป็นหกคัน แปดคัน เก้าคันพู้นเดี๋ยวนี้ ซื้อเงินสดอีกพร้อมเด้อยาย ไม่ใช่เงินผ่อน เออ บ้านหลังที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่หั้นเจ้าว่าบ่ต่ำกว่าร้อยล้านละไป อันเทิงบ้านเทิงออฟฟิศน่ะ บ้านเพิ่นน่ะหลังปานวัง เจ้าเห็นบ่ยาย เจ้าเห็นเพิ่นโพสต์บ่ เออ โพสต์รูปบ้านเพิ่นน่ะ จั่งใดค่อยว่าพอได้ค่าป่น โอ้ย สาวบึงกาฬเห็นคอมเมนต์นี้สาวบึงกาฬ อ้า ยายคนนี้ทำไมกล้าเม้นขนาดนี้ บ้านเจ้าเฮ็ดเสาเป็นทองอยู่บ่ เออ เสาบ้านเจ้าน่ะเป็นทองบ่ยาย เจ้าถ้าเบิ่งบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ ของที่ซื้อมาตกแต่งนี่ข้อยว่ามันมีแต่สินำเข้าพู้นล่ะ อย่าไปหาเม้นใส่ให้เขาเจ้าหัวเราะเด้อยายเอ้ย เม้นแบบนี้นะ คันสิเม้นไผก็เบิ่งตาม้าตาเรือแหน่ว่าคนที่เจ้าไปเม้นน่ะ เขามีชีวิตจั่งใด เอ้ย ข้อยละอยากหัวเด้ อยากหัวพอได้ค่าป่นนี่ มันก็โพดโพด คอมเมนต์เอาสา แล้วคลิปที่เพิ่นเฮ็ดน่ะ สาวบึงกาฬจะบอกว่า ลาวก็ออกมาเว้าอยู่เด้มื้อนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ออกมาเว้าอยู่ว่า คลิปที่ลาวเฮ็ดไปมื้อนี้ ลาวเฮ็ดเพื่ออยากให้คนรู้ว่าลาวบ่ได้อินกับวันวาเลนไทน์ หมู่เจ้าเบิ่งคลิปบ่ แม่นหมู่เจ้าไปเบิ่งแต่ภาพนิ่งอันเห็นนอนอันฟองออกจากปากนั่นบ่ ฟองออกจากปากนั่นเป็นน้ำอันยาสีฟัน เพิ่นนอนแปรงฟันอยู่หน้าห้องน้ำ เพิ่นเป็นอันยูทูบเบอร์ เพิ่นเอ็นเป็นอันอินฟลูเอนเซอร์ เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดคอนเทนต์น่ะแหม ยาย ยายบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ ยายบ่รู้จัก ยายบ่ได้เปิดอันโหมดมืออาชีพ ยายก็เลยบ่รู้ว่าอันใดคือคอนเทนต์บ่คอนเทนต์เนาะ เออ เพิ่นนอนเฮ็ดจั่งซั้นเพิ่นได้เงิน บ่แม่นคลิปนั้นบ่แม่นเป็นเกือบหมื่นบาทพู้นติยาย อีหลีเดะคลิปนั้น จั่งใดข้อย โอ้ย บางคนก็สาธุ สาธุให้เลาตุยไวไวน่ะแหม บางคนก็ได้ บางคนก็ว่าไม่กลัวลูกเห็นเหรอ ซั้นว่า ลูกเพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอก เพราะว่าน้องนาริตานั่นเบิ่ง เบิ่งโซเชียลเป็น แต่ว่าคันน้องเห็นแล้วน้องก็สิเบิ่งจนจบเนาะ เพราะก็แปรงฟันให้เบิ่งอยู่ เพิ่นก็แปรงฟันอยู่ บ่แม่นว่าเพิ่นนอนเฮ็ดจั่งซั้นซื่อซื่อ มันมีฮอดเพลงประกอบพู้นน่ะ อยู่ในคลิปนั่นน่ะ เออ บางคนบางเพจบางเพจเพิ่นก็จะแคปเอาตั้งแต่ภาพนิ่งไปเนาะ ก็สิบ่รู้จัก ก็สิบ่ได้นั่น บางคนก็สิบ่เบิ่งบ่ ก็ไปเบิ่งดีดีก่อนแหน่ ก่อนสิมาโพสต์อันสาปแช่งเขานั่น แต่ว่าใดใดก็บ่ควรสาปแช่งดอก มันไม่ดี การสาปคนนั่นน่ะมันบ่ดี มันสิเข้าเจ้าของเนาะ รักไผฮักไผก็สนับสนุนผู้นั้นล่ะ อย่าไปหาอั่นสาปคนอื่น อีหลี มันบ่ถึงขนาดเกลียดกันชังกันจนอยากให้อีกทางหนึ่งอั่นตุยไปเลยดอกพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าก็อย่าสิโพดหลาย จิตใจเฮ็ดด้วยอิหยังสาปให้คนตุยนั่น อยากให้คนอื่นตุยนั่น ชีวิตเพิ่นก็ยังน้อยน้อยอยู่ เพิ่นหัวแต่สิยี่สิบกว่าปี ให้เพิ่นมีอนาคตไปข้างหน้าใช้ชีวิตไปโดนโดนซะ แม่นบ่ จั่งใดค่อยสิมาบอกให้เพิ่นตุย โอ้ย จิตใจหมู่เจ้าเฮ็ดด้วยอิหยังน้อเนาะ ซังคนปานใดเว้าซื่อเถาะสาวบึงกาฬนี่ซังคนปานใดก็บ่คิดว่าอยากให้เขาตุยเดะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตเขาเขาก็รักคือกันแต่ละคนน่ะ เขารักชีวิตเขาอย่างน้อย เอ้อ พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานเขาล่ะ ครอบครัวเขาญาติเขาก็มี ก็มีคนเสียใจหลายนะ สะใจแค่เจ้าของคนเดียว แต่ว่าคนอื่นเสียใจบักหลายคนน่ะแหม เนาะ อย่าเถาะ อย่าเถาะ อย่าสิอยากให้คนอื่นเป็นนั่นเป็นนี่เถาะพี่น้องเอ้ย เออ บ่ฮักกันบ่แพงกันก็อย่าสิอยากให้กันตุยกันเตยเนาะพี่น้องเนาะ หมู่เจ้าก็ได้ คือจั่งหมู่เจ้านี่ล่ะ ถ้าเกิดว่าหมู่เจ้าตุยไปคนหนึ่งน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งดูผู้ใดอยู่นำหมู่เจ้า พ่อแม่พี่น้อง ลูกเต้าเหล่าหลาน เขาก็เสียใจเนาะ ก็มองมาอีก คือเพิ่นนั่นล่ะ คือหมู่เจ้าอยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตุยนี่ล่ะ เออ คันลาวตุยไปแล้วไผจะเสียใจแหน่ อย่างน้อยลูกลาวสองคนก็เสียใจ เขาก็สิได้กำพร้าพ่อแม่นบ่ล่ะ หมู่เจ้าอย่าสิจิตใจดำหลายพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องแมวเอ้ย พ่อแม่เพิ่นก็มี ลูกเต้าเพิ่นก็มี ญาติพี่น้องเพิ่นก็มี เสียใจหลายคน แต่หมู่เจ้าแค่สะใจ คันหมู่เจ้าซังคักซังแหน่ปานนั้น หมู่เจ้าก็บล็อกไปให้เบิดซุทางที่เห็นเพิ่น เห็นภาพเพิ่นอยู่ไส เห็นคลิปเพิ่นอยู่ไส หมู่เจ้าฟ้าวตูดหนีโลด อีหลีเดะ อย่าไปหาว่าหาแช่งเขาเถาะ มันบ่แม่นแนว สาวบึงกาฬนี่นะ คันบ่มักอันใดนี่ตูดหนีโลด บ่ต้องเบิ่งพี่น้อง อีหลีมันสิ คือว่าล่ะ คันเบิ่งแล้วมันสิมีความอยากคอมเมนต์นั่นล่ะไป หมู่เจ้าก็เอาง่ายๆ ตูดหนี อย่าสิไปเบิ่ง เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วไปคอมเมนต์ ไปแช่งไปสาปเพิ่น โอ้ย อันนั้นก็เกินไปอยู่ เกินไปแฮง เกินไปแฮง ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ล่ะ แต่ว่ามันก็สะดุดตาอยู่คอมเมนต์อันนี้ล่ะ หายอดวิวพอได้ค่าป่นนี่ล่ะ มันสะดุดตาสาวบึงกาฬแฮงหลาย อัน อันคลิปนี่ คลิปอันเพจอวตาร เพจอวตารนั่น ช่องที่เพิ่นบ่มักผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะ เพิ่นแชร์คลิปนี้ไป ทุกคน คนที่บ่มักผู้ใหญ่บ้านก็ไปคอมเมนต์บักหลายพู้นล่ะ สาวบึงกาฬก็ไปเห็นก็ โอ้ เนาะ คนเฮาก็ไปอ่านอยู่ว่าคนเฮานี่มันบ่มักกัน มัน มันถึงอยากให้กันตุยปานนั้นบ่ ซั้นเดะ คือพากันใจดำแท้น่ะแหม อันนี้นะซังไผ บ่มักไผก็บ่ได้เคยคิดว่าสิอยากให้เขาตรงเขาตุยเดะ แต่ว่าก็ใช้ชีวิตไผมัน แค่บ่อยากมองหน้าก็จบเนาะพี่น้อง แม่นบ่ โลกเฮานี่มันอยู่ยาก ประเทศเฮานี่ โลกเฮานี่มันอยู่ยากเข้าซุมื้อแล้ว ตั้งแต่ฝุ่นอิหยังก็บ่แฮงแล้ว เอาชีวิตเจ้าของให้มันรอด มันทั่วมันเทอไป อย่าสิมาหาสาปหาแช่งคนอื่นเนาะ มันสิเข้าเจ้าของ ชีวิตมันสิบ่รุ่งเรือง เออ ให้ชีวิตเจ้าของรุ่งเรืองไป ไปหาแช่งคนอื่นมันบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันเด้อ ฮักกันเด้อ บ่ฮักก็ตูดหนี ตูดหนี อย่ามาหาคอมเมนต์แช่งกัน เอา คลิปนี้บ่เอา บ่เว้าหลายยายห่างละ ส่ำนี้ละพี่น้อง ก็รู้สึกคันแข้วเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่จ้า <laughs>